สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้ผมจะมา เปิดตัวนะครับ ถึงเรื่องการทำกลุ่มเฉพาะ ที่จะเรียนกีตาร์คลาสสิกกับผมนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยผมทำขึ้นมาเพื่อ เพื่อจะให้มันเหมือนกับเป็นเป็นบ้านผมอันหนึ่งนะครับ สอนโดยละเอียดทุกอย่างทุกขั้นตอน ทั้งโน้ตทั้งการอ่านโน้ตซึ่งเดี๋ยววันนี้ เราจะมีการลงคลิป เกี่ยวกับการอ่านโน้ต ตั้งแต่สายหนึ่งถึงสายที่หกพร้อมแบบฝึกหัดต่างๆโดยละเอียดนะครับ ขอให้ไปดูกันได้ นี่จุดประสงค์ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะ ส่งเสริมให้ให้คนที่เล่นกีตาร์เนี่ยรู้หลักจริงๆของมัน เล่นเพื่ออะไรเพื่อความสุข ส่วนตัวจริงๆนะครับ คือถ้าเราเล่นด้วยใจรักจริงๆมันก็มีความสุข เรื่องอื่นไปเป็นผลพลอยได้ ขอให้เล่นด้วยใจรักก่อนนะครับ ในกลุ่มเนี่ยเราจะมีเนื้อหาเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีตั้งแต่เบื้องต้น การนั่งการวางการจับวางอย่างไรธรรมท่าของตัวเรากับกีตาร์ มันต้องลงกันอย่างไรถึงจะเล่นแล้วมีความสุข ละเอียดมากครับ เราทำในราคาที่ ไม่แพงเลยคือเสียครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียวดูได้ตลอดชีวิตคลิปไม่มีการลบ เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ไม่มีราคานี้ที่ไหนอีกแล้วนะครับที่ผมจะมอบให้แล้วตั้งใจทำจริงๆถ้าท่านเข้ากลุ่มไปเนี่ย จะเห็นว่าจะมีอะไรออกมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นเพลงนั้นเพลงนี้จะเล่นอย่างไรให้เพราะเทคนิคการเล่นทำอย่างไรให้เพลงเพราะเนี่ยสำคัญ ไม่ใช่เอาแต่เล่นเล่นเล่นอย่างเดียวนะครับต้องทำยังไงให้เพลงเพราะ ไม่ใช่ว่าเพลงนั้นเล่นเป็นเสียงเป็นทำนองมาอย่างเดียวไม่ใช่ ต้องให้เพราะด้วย นี่ทำอะไรจะเพราะทำยังไงไม่ใช่ไปไปจำจากคนนู้นคนนี้ว่าต้องเล่นอย่างนั้นต้องเล่นอย่างนี้ไม่ใช่ เราต้องทำอย่างไรเนี่ยต้องไปดูนะครับ มันเกิดมาจากตัวเราหมดทุกอย่าง นี่แหละครับคือที่มาของการทำ กลุ่มพิเศษอันนี้นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ย เอ่อในกลุ่มเนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อใครที่เห็นโน้ตที่ผมจะทยอยลงไปเนี่ย จะไปปริ้นเองก็ได้ หรือ จะสั่งซื้อจากที่ผมก็ได้นะครับ ในราคาเล่มละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งให้นี่รวมค่าส่งแล้วนะครับส่งให้ทั่วประเทศเลยครับ พร้อมทุกอย่าง ทำโดยละเอียดนะครับ ขอยืนยันเอาละครับผมก็จะฝากกลุ่มพิเศษอันนี้ที่ผมทำโดยผมเนี่ยนะครับ เราจะอัปเดตถ่ายทำกันทุกวันอาทิตย์ แล้วก็ทยอยลงไปลงไป ผู้ใดที่มี ผลงานผมไม่ว่าจะเป็น ดี วี ดี แล้วก็ดีหรืออะไรก็ดี มันจะมีมากกว่านั้นนะครับ ไม่ใช่มีแค่ใน วี ดี ใน ดี วี ดี เท่านั้น เนื้อหาต่างๆใน ดี วี ดี นี่ก็จะอยู่ในกลุ่มเราด้วยกลุ่มนี้ แต่นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคส่วนตัวของผม ว่าทำอย่างไรคือบางครั้งก็งงเอ๊ะทำไมผมเล่นออกมา ไม่เหมือนคนอื่นเล่น ก็เพราะอะไรมันจะมีเทคนิคนะครับ แต่เพราะไม่เพราะมันอยู่ที่ผม ผมชอบนี้ผมก็ทำอย่างนี้ นี่แหละครับ ก็เลยขอเชิญชวนทุกท่าน เข้ามารวมกลุ่มกันนะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน อย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกัน ส่วนคนที่เข้ากลุ่มอยู่แล้วนี่ผมขอยืนยันว่า ติดตามเราไปนะครับเรื่อยๆ ขอบคุณครับ